แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมารีวิวนะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะรัชกาลที่ห้าเรานะคะรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะช้างสามเศียรหัวโล้นนะคะเป็นเหรียญที่ราคานะคะสูงมากนะคะเป็นราคาหลักล้านเลยนะคะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านที่นักสะสมนะคะเขาชอบในการสะสมเหรียญกันค่ะเดี๋ยวพี่กุ้งจะให้แฟนคลับที่น่ารักดูใกล้ๆเลยค่ะเห็นไหมคะ ดูสิคะเศียรนะคะนี่คือของจริงเลยนะคะแฟนคลับเป็นสิ่งที่หายากมากๆเลยนะคะ ที่หายากมากๆนี่ค่ะ ชัดเจนนะคะเห็นไหมคะตรงที่เป็นช้างสามเศียรหัวโล้นเนี่ยก็จะมีเขียนไว้ว่าสยามรัฐเห็นไหมคะแล้วก็ หนึ่งบาทค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่ารอสอหนึ่งสองเจ็ดค่ะแฟนคลับ ดูสวยงามมากๆนะคะถ้าเป็นของแท้นะคะก็เศียรของช้างสามเศียรก็จะสดับนะคะเห็นไหมคะ นี่รูปรูปของรัชกาลที่ห้าเรานะคะ นะคะนี่คือด้านหน้านะคะ ส่วนข้างๆก็จะเขียนว่าจุฬาภรณ์นะคะ จะเขียนว่าจุฬาภรณ์ค่ะ จะเขียนว่าจุฬาภรณ์นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสยามมินนะคะเป็นรูปที่ งดงามนะคะ พื้นก็จะไม่บวมนะคะนี่คือของแท้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เหรียญรัชกาลที่ห้าเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนข้างหลังนี่ก็จะสลับกันเลยนะคะกับช้างสามเศียรจะไม่ตรงกันนะคะเห็นไหมคะกลับมาเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ต่างกันเลยนะคะแฟนคลับเห็นไหมคะสลับหัวสลับหางเลยนะคะแล้วก็น้ำหนักนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ ของแท้นะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ค่ะแฟนคลับ สิบสี่จุดเก้า นะคะ น้ำหนัก สิบสี่จุดเก้า เห็นไหมคะ สวยงามมาก พี่กุ้งมีหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะเป็นที่นักสะสมที่เขาชอบกันมากเลยค่ะ เนี่ยถ้าใครมีครอบครองคนนั้นก็จะมีบุญมีบารมีนะคะเป็นเศียรของอ่าช้างสามเศียรก็คือเป็นทางด้วยยานบุญบารมีนะคะของพระพิฆเนศนะคะแฟนคลับนี่เป็นสิ่งที่ อัศจรรย์มากนะคะวันนี้พี่กุ้งก็มารีวิวให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอก็ขอขอบพระคุณวันนี้พี่กุ้งก็มอบรางวัลนะคะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะหาดูยากนะคะ หาดูยากมากๆค่ะเป็นช้างสามเศียรนะคะ ที่คนที่จะมีน้อยนักนะคะที่จะมีนะคะพี่กุ้งก็เอามาให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้ชื่นชมบุญบารมีจ้า ถ้าใครมียกมือขึ้นเลยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรจ้า พี่กุ้งก็มาแบ่งปันให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอนะคะ มีการติชมบ้างค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ แฟนคลับ นี่ค่ะ อันนี้ไม่บวมนะคะ จะส่วนมากของปลอมก็จะมีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีของจริงของเราเก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญที่หายาก ส่วนมากคนเขาจะชอบทำของปลอมขึ้นมานะคะ เพื่อให้คนมาบูชาไม่กี่บาทหรอกค่ะ แต่ถ้าของแท้ของรัชกาลที่ห้าเราเนี่ย เหรียญหนึ่งบาทเนี่ย นานมากเลยนะคะ แฟนคลับ เห็นไหมคะ หน้าตาท่านงดงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ ของของจริงเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวเรานะคะ แต่สลับข้างกันเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แฟนคลับ เห็นไหมคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ นี่ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับนะจ๊ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอนะ ขอบพระคุณอย่างสูง บ๊ายบาย